ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะ เป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ค่ะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาของเราจะลงไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ใดและภารกิจด้านใดค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสี่ สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลติดตามความก้าวหน้า งานโครงการเกษตรผสมผสานตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง และโครงการพัฒนาช่วยเหลือประชาชน ตรวจสุขภาพโคและแปลงหญ้า กลุ่มเลี้ยงโคเนื้อหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา บ้านหนองแวงเหนือ ตำบลผึ่งแดด และขอรับการสนับสนุนพันธุ์ปลาจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดมุกดาหาร จำนวน สองหมื่น ตัว มอบให้กับเกษตรกรผู้รับโครงการเกษตรผสมผสาน นำไปเลี้ยงในสระเก็บน้ำในไร่นา ณ ตำบลผึ่งแดด และตำบลดงมอน อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสอง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน บรรจุลูกพันธุ์ปลานิลจิรดาจำนวน สองหมื่น ตัว ส่งมอบให้กับศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ เพื่อใช้ในพิธีพระราชทานพันธุ์ปลานิลจิรดา จากศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทาน เพื่อเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานใต้ ให้กับราษฎรที่เข้าร่วมโครงการในพื้นที่ตำบลตาตุม ณ บ้านอามุย ตำบลตาตูม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัย เข้าติดตามและประเมินสถานการณ์ปริมาณน้ำในแม่น้ำเมย และพื้นที่เสี่ยงภัยต่อการเกิดอุทกภัย เพื่อเป็นข้อมูลในการแจ้งเตือนภัยแก่ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยง และสามารถเข้าช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีหากเกิดเหตุการณ์ขึ้น ณ จุดวัดระดับน้ำตลาดริมเมย ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตากนั่นเองค่ะ ไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ